นะครับเช็ดหนึ่งรอบก่อน นะครับเอาผ้าคีริ้วนี่แหละเช็ดนะครับขั้นตอนต่อไปครับผมจะติด บล็อกลอยนะครับบล็อกลอยทีนี้บล็อกลอย จาก คลิปก่อนหน้านะครับที่ครูให้ดูนะครับวิธีการ บากนะครับบล็อกลอยปกติแล้วนะครับ บล็อกลอยต้องอยู่ สายมากึ่งกลางผ้านอนแบบนี้นะครับ ผ้านอนแบบนี้ นะครับนี่กึ่งกลางของบล็อกที่เราเรียนกันมันจะมีเห็นไหมครับ กล้องเห็นไหม เห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมครับ บากครับใช้คีมได้ไหมได้ครับใช้คีมบิดเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมคีมบิดทีนี้ไม่สวยงามทำไง ไม่สวยงามนะครับใช้คัตเตอร์ครับแต่ง คัตเตอร์แต่งครับ วิธีการบากต้องดูด้วยนะครับ อย่าให้ใหญ่เกินไปนะครับเขาเรียกว่าใหญ่เกินไปแล้วมด วิ่งได้วิ่งลอดช่องได้นะครับมดจะชอบไปทำรังครับ นี่ อันนี้ครูเช็คแล้วยังไม่ได้อีกนิดหนึ่ง ครูก็บากเพิ่ม นะครับ ให้พอดีพอดีกับสายเลยนะครับ ขั้นตอนนี้จะช้านิดหนึ่งถ้านักเรียนซื้อของมาทำที่บ้านนะครับกล่องบล็อกตัวนี้น่าประมาณ 10-15 บาทนะครับ บล็อกลอยตัวนี้นะครับ อีกนิดหนึ่ง นะครับ อย่าบากใหญ่เกินนะครับที่บอกเดี๋ยวมดไปทำรังครับ มดมันชอบไปทำรังในสวิตช์ ครับ เสร็จแล้วนะครับนำสายเข้ามาใน เดี๋ยวครูให้ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวครูติดสายก่อนนะครับ ติดก่อนติด บล็อกก่อนครับ วิธีการติดบล็อกอย่าลืมนะครับระดับน้ำวางครับ วางได้ไหม ได้ระดับน้ำไหมนะครับถ้าได้ระดับน้ำ ขันเกลียวปล่อยครับ ขันเกลียวปล่อย เทคนิคการขันเกลียวปล่อยนะครับหรือว่าใครใช้ไขควงก็คือทะแยงมุมก่อนนะครับ เพื่อล็อก เพื่อล็อกครับ วัดสองด้านเห็นไหมครับวัดสองด้านด้านนี้กับด้านนี้ให้ได้นะครับ อย่าติดเอียงนะครับนักเรียนเวลาทำงานก็จริงอย่าติดเอียงนะครับ นะครับ นะครับขั้นตอนต่อไปครับ คลิปนี้ยาวนิดหนึ่งนะครับขั้นตอนต่อไปผมใช้เบรกเกอร์แบบนี้ครับที่หาซื้อได้ง่ายนะครับหาซื้อได้ง่ายมันจะมี แป้นนะครับเขาเรียกว่าแป้นแล้วก็หน้ากากขาวๆครอบนะครับแต่วันนี้ไม่มีให้มีแต่ตัวเลยครับผมขออนุญาตยึดเลยเนาะ นะครับขออนุญาตยึดเลยนะครับ นะครับ ขออนุญาตยึดเลยนะครับเพื่อเป็นเบรกเกอร์นะครับ on off เป็นสะพานไฟนะครับ อันนี้คุณ อาจจะให้ดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับให้ดูใกล้ๆบากสายเข้าไปเห็นไหมครับสายเข้าช่องนี้นะครับเข้าช่องนี้ อย่าให้ใหญ่เกินนะครับอย่าให้ใหญ่เกินนะครับ อย่าให้ใหญ่เกินถ้าใหญ่เกินมดจะเข้าทำรังได้นะครับ เห็นไหมครับน็อต เห็นไหมครับอันนี้สาย นะครับสายเส้นแรก เป็นเมนมาครับจากเบรกเกอร์เส้นนี้คือเมน นะครับเส้นนี้คือเมนเส้นนี้ไป ที่สวิตช์เส้นนี้ไปเส้นนี้มาจากเมนนะครับเมนก็คือจากตัวเบรกเกอร์ลงมานะครับอันนี้มาจากเป็นหลอดมาดูวิธีการจ้ำครับ การจ้ำ เดี๋ยวผมจ้ำ ที่เบรกเกอร์ก่อนนะครับ กรีดอย่าลึกมากนะครับใช้คัตเตอร์นะครับอย่าให้สายเป็นแผลทางที่ดีใช้คีมบิดครับ บิดบิดครับ บิด นี่ครับอันนี้จำลองให้ดูนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะเรียนตู้ MCU กันนะครับตู้เบรกเกอร์1เฟสนะครับเทอมนี้นะครับตู้1เฟส นะครับตู้1เฟส นะครับอันนี้ เห็นสายไหมครับ มองไม่เห็นนะใช่ไหม สาย สีน้ำตาลจะเป็นลายนะครับสีฟ้าจะเป็น neutral นะครับ ส่วนเบเกอร์ ข้างนี้นะครับ ที่เขาบอกมา ข้างนี้จะเป็น line นะครับข้างนี้จะเป็น neutral line neutral นะครับ line neutral แต่เบเกอร์แบบนี้ ถามว่าใส่ผิดขั้วได้ไหม neutral ไป L L ไป neutral ก็ได้ครับก็ได้แต่ตู้ เบเกอร์ตู้เบเกอร์บ้านเรานะครับไปดูที่มันมีหลายๆช่องตู้ MCU นะครับ circuit breaker ตัวนั้นไม่ได้นะครับ โอเคเนาะอันนี้ ขั้นตอน